เอ้าพี่มองแต่งแขนทำไมเนี่ย
ฮะ เรามาท่องเที่ยวไง
เหมือนว่าเป็นนักท่องเที่ยวเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยต้องมาแล้วพี่นุมาแล้ว
เอ้า อ๋อสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง partstime Channel ครับ
กับรายการหม่องหยอยฝอยอะไหล่นะครับ
เอ้าเฮ้ยแล้วพี่สันน่ะ
ก็พี่สันไม่มา
อ้าวไม่มาแก
ก็ยึดรายการเลยเราอะ
ยึดเลยฮะแล้วไงจะตัดเขาทิ้งแล้ว
ตัดเราทิ้งดิ
เอ้า
เขายังอยู่แต่เราทิ้ง
อ๋อนะครับ
อ่ะพี่หม่องวันนี้เรามาท่องเที่ยวกันที่ไหน
นี่ฮะวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะวันเดียวก็เที่ยวได้ครับ
เมืองกาญเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังเฮ้ยแทม
แทมแทมแทมนั่นมันอยุธยาพี่มอง
ไม่ใช่ คนละจังหวัด
ใช่ถ้าเมืองกาญต้องนี่เลยแคว้นโบราณ
ครับ ด่านเจดีย์
มณีเมืองกาญ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
แหล่งแร่น้ำตก
อ่า
อ่าถ้างั้นถ้าพูดถึงเรามาท่องเที่ยวเมืองกาญเนี่ยเราต้องไปที่นี่
ที่ไหนครับ
เฮ้ยพี่มอง
เฮ้ย
นี่มันไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ย
นี่มันสะพานข้ามแม่น้ำแควอันนี้คือทุกคนต้องมากันจริง
งั้นไปพาไปใหม่เลย
ไปเถอะไป ไปกันครับ เฮ้ย
เฮ้ย นี่เหรอใหญ่
เอาอีกแล้ว ไม่ใช่พี่
อ้าว
นี่มันอ้อมตีนไก่
เหรอ
ร้านดังของการ
เอองั้นไปกินเลยดีกว่าไป
เออ เราไม่ไปแล้วเหรอที่คนรักมอไซค์เขาไปกันอะ
ไม่ไปหิวฮะไม่อยาก
หิวใช่ไหมผมว่าเดี๋ยวโดดอีกทีต้องถูกแน่นอนแต่ก่อนอื่นไปกินก่อนดีกว่า
โอเค ไปกิน
ไหนๆก็มาแล้ว โอ้ยอิ่มไม่ไหวแล้วพี่มอง
โหก็กินซะขนาดนี้แล้ว
ผมว่าไปเลยไหมโดดอีกทีน่าจะถึงที่หมายที่ถูกต้องแล้วไปสักทีนะ
ไปดิเถอะ ไปทำงานบ้าง
ไป นี่ไงพี่มองถูกสักทีจริงๆก็ไม่น่าลำบากขนาดนี้พี่นุ้ก็ไปทำเอฟเฟกต์เอา
โอ้โห เออ
เออนี่โดดไปโดดมาปะโทอ่ะพี่มองแนะนำครับเราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
อ่ะครับ ใช่วันนี้นี่เลยเรามาอยู่นี่เลยพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมง
โลเฮงหมง
นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี
เชื่อว่าคนที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เนี่ยต้องมาสักครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็รู้มาว่าพวกรายการดังๆอ่ะก็มาถ่ายกันเยอะแล้ว
ครับ ใช่ ครับ ใช่เพราะงั้น
รายการเราก็ดังพอตัวใช่
เราก็ดังเหมือนกัน ใช่ดังไง
ดังดัง
ดัง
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 ดังมากพอ
พอแล้ว
ก็เนี่ยเห็นรถเยอะแยะมากมายเลยข้างในพี่หม่องทีเนี้ยผมก็อยากรู้รายละเอียดลึกๆของพวกรถอ่ะ
ครับก็ประวัติรถนะความเป็นมาของรถ
ใช่ประวัติความเป็นมาของสถานที่ความเป็นมาของรถทีนี้เราจะรู้ได้ไงพี่หม่อง
ก็ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
ก็คือเปิดให้บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาชมได้เพราะงั้นเราก็มาติดต่อสถานที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าได้ครับไปกัน
อืม ไป เราไปกันเลย
รายการหม่องสันหยอย
เฮ้ยพี่มองใครอะ
ครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เข้าชมพิพิธภัณฑ์หน่อยครับพี่
เดี๋ยวก่อนสองคนนี้น่าคุ้นๆน่ะใช่เป็นพิธีกรหม่องสันหยอยไหมครับ
แน่ ใช่ครับนะ
ใช่ดิพี่
โอ้
รายการเราดังไง
แสดงว่ารายการเราดัง
ดังเพิ่งจะรู้เมื่อเช้าเนี่ยครับ
อ้าว <laughs> พี่พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อย
ผมชื่อชื่อพี่เก่งครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
อ่าฮะ
นะครับชื่อจริงก็พี่เทพจันเพ็งนะครับ
ได้
ไปงั้นวันนี้ขออนุญาตให้โกพาชมแล้วกันครับ
ได้ครับยินดีครับผมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมต้องพามาดูคันแรกเลยนะครับของ
อ่า
จริงว่าโก
Honda เลยก็คือ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่เลยครับนี่เลย
สี่ร้อย
สี่ร้อย Super Cub
ครับ
นะครับซึ่ง Super Cub ก็จะเป็น Super Cub ยุคแรกๆเลยนะครับ
อันนี้คือเก่าสุดเลยป่ะครับโก
อ่า
ใช่ถือว่าถือว่าเก่าพอสมควร
อืม
ครับก็คือถ้าในในพิพิธภัณฑ์นี้มีทั้งหมดกี่คันนะฮะ
เลยนะครับ สามร้อยคันได้ครับ
สามร้อยกว่าคันได้อันนี้คือคันแรกและเก่าที่สุด
สามร้อยคันได้ ใช่ครับเก่าแล้วก็มันก็เก่าด้วยนะครับตัวนี้อ่าเก่าเก่าเพราะว่าเป็นรุ่นที่ไม่มีโซ่ชักวาล์วใช้ระบบ
เก่าเก่า
manual เลยครับการกระทุ้ง
รุ่นผมเนี่ยก็ไม่เห็นละการกระทุ้งใช่
ไม่เคยครับไม่เคยแต่มีแนะนำอีกคันหนึ่งเก่าอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
อ่าการอื่นต่อกันครับ ยังเก่าอีก
ตัวนี้ครับสี่เก้าสอง
ครับ
ถ้าตามบ้านเราเราเรียกว่ารถหมู
อ๋อ
รถหมู
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องรถหมูอ่ะครับ
อ่าทำไมต้องรถหมูหน้ามันเหมือนหมูไหมครับอ่ะไม่ใช่
เหมือนนะ
จริง
ไม่ใช่นะ
นะครับเอ่อค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ดูภูมิฐานแล้วก็การรับน้ำหนักที่ดีนะครับ
ป่ะโก
อ๋อ
สามารถทุกหมูได้เป็นตัวตัวเลยนะครับ
ครับ อ่า
อ๋อเขาก็เลยไปทำเป็นรถขนหมูว่า
ทุก
ครับ
ใช่รถขนหมูเนี่ยขนไปไหน
ง่าย
ครับ
ขนพ่อพันธุ์หมูครับซึ่งไม่ได้ว่าเอาหมูมานั่งอย่างนี้นะครับเขาจะมีเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนไม้ไผ่สานให้มันเป็นเออเหมือนเหมือนที่ใช่ครับ
ครับ อ๋อมามาต่อมาต่อข้างหลังเหมือนตะแกรงรองรับอีกทีหนึ่งโอ้
ใช่ แล้วเสียงเขาจะไม่เหมือนรถทั่วไปเพราะเป็นเอ่อสองสองท่อซึ่งก็จะดังแบบเสียงก็จะอ่า
อ่า
อย่างไม่ใช่
ไม่ใช่ เออ
อันนั้นเสียงหมูไม่ใช่เสียงรถ
เออ
เออ
หลังจากรุ่นนั้นแล้วเดี๋ยวโกพามาดูอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
เฮ้ยพี่มอง
เป็นอ้าวเป็น automatic อย่าเพิ่งตกใจดิ
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
เหรอเฮ้ยนี่ automatic ฮะ
ใช่ครับผม
เหรอเฮ้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ
รุ่น นี่แหละเขาเรียกว่า Honda Lead ซึ่งเป็น automatic สมัยก่อนเลยนะ
ล้ำสมัยนะ
ครับ
อ่าล้ำล้ำนี่นี่มันมีไมล์วัดรอบด้วย
อืม
รถออโต้มันจะไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มี
เมื่อก่อนคือปกติมันจะมีแค่ตัวความเร็วอย่างเดียว
ในยุคนั้นนะไม่มีตอนนี้เรามีฟอร์ซ่าไงที่มีไมล์วัดรอบ
อืม อ่าใช่ใช่ ฟอร์ซ่าเป็นรถใหญ่ที่ที่
ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้ตอนสมัยนั้นก็คิดดูอะเทคโนโลยีมันล้ำแค่ไหน
ที่มีวัดรอบ
ล้ำสมัยนะ
แล้วหน้าตาดีไซน์เนาะแถวบ้านผมอะรถ
ในตอนนั้นอ่า
automatic อะเรียกรถลีดหมดเลยเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าที่มามันมาจากเนี่ย
อ๋อ
ก็นี่ไง
Honda Lead
แต่นี่
นี่เขาฮิตไง
อ่ะใช่ใช่นี่คือ
อ่า
อ่า
Lead อ่ะเดี๋ยวมาดูสองจังหวะของ Honda บ้างตัวจุดขายของ Honda ก็คือ
สุดขายเลย
Honda Nova Nova S
อันนี้เป็นโนวาคันแรกป่ะครับโก
เป็นรุ่นแรกรุ่นแรกเลยราย
รุ่นแรกรุ่นแรก
ครับ
แรกๆเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับทำให้คุณปู่คุณย่าเราเนี่ยฟันร่วงกันไปเป็นแถวเลย
อือฮึ <laughs> เหรอ
ทำไมอะครับโก
ก็ดีใจได้รถไงฟันหลุดไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
นะครับสังเกตดีๆนะว่าเนี่ยเขามีดิสเบรกหน้าก่อนหน้านั้นน่ะยัง Honda ยังไม่มีดิสเบรกหน้าเข้ามา
ยังเป็นน้ำเบรกนะว่าง่าย
ใช่เป็นดิสเบรกหน้าของ Honda รุ่นแรกของประเทศไทยเลย
อืม
ครับ
ที่ทำขึ้นมานะครับคือ Nova นะครับยอดขายถล่มทลายซึ่ง Nova เนี่ยมันมีหลายตระกูลหลายญาติพี่น้องเขาจะเยอะจะเป็น
ครับ
Nova S Nova Super หรือว่าจะเป็น Nova Tena
ครับก็นี่นะ
Nova Sonic ก็มีรู้จักไหม
โซนิกนี่ยุคหลังแล้ว
Sonic Sonic ก็คือ
อ่า
Nova
โนวาเหมือนกัน
ก็โนวาเหมือนกัน
แดดก็ Nova
นี่บ้านผมมีโนวาแดดจริง
อ่า
ใช่ไหม
จริงบ้านผมที่เชียงใหม่มี
อันนี้คืออะไร รถ
โนแดด
แดดร้อยยี่ห้านะครับ
คันแรกเลย ยังอยู่ไหมตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่อยู่แล้ว
โอ้โหตอนนี้โนวาแดดนี่
อ่า
หายากแล้ว
หายากนี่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 คือแดดแดดตัว
เออนี่ไงนี่ไง อ๋อ
ผมจำได้สีเทา
นี้คือแดดรุ่นสุดท้ายที่
ครับ
หน้า
Honda ผลิตขึ้นมา
หน้านี้เลย
อ่า
หน้านี้เลยตูดจะเป็นตูดแหลม
หน้านี้เลย
ครับ
หลังจากนี้ก็เป็นโซนิกใช่ไหมโก
ตัวนี้เป็น ใช่ครับ
ใช่ไหมอืม
อืม
ซึ่งโซนิกเนี่ยก็จะจะทำมาพร้อมๆกันละตอนนั้นตอนนั้น
ครับ
โกครับที่ถามนิดนึงว่าอย่างที่เนี่ยเปิดยังไงครับ
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นไง
ไม่ใช่โกผมหมายถึงปี
ไม่ใช่
ปีเหรอครับ
เปิดเปิดตั้งแต่ปีไหน
เออ เปิดตั้งแต่ปีไหน
ปีไหนๆก็เปิดหมดแหละครับเปิดทุกปีได้ครับเปิดทุกปี
ปีไหนๆก็เปิด ปีนี้เปิด
ปีหน้าก็เปิด
ปีหน้าเปิดปีที่แล้วก็เปิด
ก็เปิด
ใช่ครับใช่ไหม
พี่มองหัวร้อนแล้วผมอะเปิดมาตั้งแต่ปีไหน
ปีไหน
อ๋อ
ครับโก
อ่าเปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปี
อ๋อ
นู่นนู่นเลย
โน้เนี่ยครับ
ไฮไลท์เลย Honda Wing
อ่าเฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย
Wing นะครับ โอ้ยหายากซึ่งรุ่นนี้เนี่ย
อืม
Honda จะยืมไปโชว์อยู่เรื่อยๆเมื่อมีงานสำคัญต่างๆก็จะเป็นตัว
อ่า
limited เราก็เลยใช้
อืม
Wing เข้ามา
อ๋อ
ส่ง Wing ให้ Honda ไป
ไม่ได้หาง่าย
ชื่อ
ไม่ได้หาง่ายๆครับ
ชื่อก็ดีนะชื่อวิงได้อยู่แล้ว
ๆครับ
ของจองกับ
อ่า Honda วิ
Wing Center ของ
ใช่ไหม วิงเซ็นเตอร์
Honda เลย
อ่า
อ่า
วิงวิงก็เป็นปีกนกนั่นแหละ
Wing ใช่
อ่า
ก็จะมี
อุ้ย
Fighter ด้วย
ไฟ
Fighter
อืม
เตอร์
Fighter นี่ก็ชื่อไม่คุ้นใช่ไหมล่ะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่คุ้นครับพี่หมอง
เออไม่มีแล้วนะครับก็มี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 อยู่คันเดียว
ไม่มีแล้วนะ ผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย
โอ้อย่าว่าแต่คุณเลยผมก็ยังไม่
เท่าพี่หม่องนะ
อ่าเนี่ยผมไม่เกิดปีนี้เลยที่ไฟเตอร์ออกเลย
เกิด ฮะ
เขารู้อายุหมดเลย
เหรอ นี่โนวาซูเปอร์ตัวแรกๆเลยนะครับโนวา อาร์ เอส Super นะครับใช่
นี่รถนี้สุภาพด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
มีครัช
มีครับ
นั่นนะ
<laughs> นี่ก็คือ Nova S นะครับก็เป็นโชคู่นะครับโชคู่
ไม่นี่ขอระบุเป็นรุ่นแรกเลยสองจังหวะรุ่นแรก
สองจังหวะรุ่นแรก
ใช่สองจังหวะรุ่นแรกของ Honda ที่ผลิตในประเทศไทย
ของ Honda
ครับ
นี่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 
นี่ผมไม่เคยเห็น
Honda Smile ครับเป็นสองจังหวะพรีเซนเตอร์ก็คือคุณนุกสุทธิดา
ทำไม อ๋อ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าคุณนุกสุทธิดายิ้มสวย
คุณนุ ยิ้มสวยใช่ไหม
อ๋อ
เอาใจสุดๆ
สุดๆครับตอนนั้นเดี๋ยวมาให้ดูรุ่นที่แบบว่าอมตะ
ดังเป็นผู้แตก
ครับ
โอ้โห
อมตะ อมตะเลยเหรอ
ดีมคุรุสภารุ่นนี้นะครับให้พวกคุณครูหรือข้าราชการใช้นะในสมัยนั้นนะครับซึ่งก็
ครับ
Honda ได้ผลิตขึ้นมาโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเหมือนกัน
ก็เลยต้องเป็นดีมคุรุใช่ไหมเขาให้
ใช่ครับเขา
อ่า
เขาให้ครูใช้แถวบ้านผมยังมีใช้เลยนะ
ก็จะเรียกกันดีมคุรุ
ยังมีอยู่นะ
เขาเรียกดีมตุดเป็ดก็มีบางคนเรียกดีมเป็ดเป็ดอ่ะ
ดีมตูดเป็ดอ่ะอืม
อันนี้ยังเก็บรักษาดีอยู่เลย
ใช่ใช่เสียง
เฮ้ยอันนี้ผมรู้จัก
อ่ะอันนี้
ผมรู้จักเนี่ยดังรู้จักเหรอ
เขาเรียกรุ่นอะไรรู้ไหม
รุ่นนันทิดารุ่นนันทิดาใช่
รุ่นนันทิดา
อ้าวทำไมอ่ะชื่อเหมือนชื่อคนเลย
ก็คุณนันทิดาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
อ๋อ
น้ำมันสองลิตรจากกรุงเทพ Honda ซี เจ็ดร้อย จะไปได้ไกลถึงไหน หืมน้ำมันแค่สองลิตรมาได้ถึงวังแก้วเชียวเหรอเนี่ย
ฮอนด้า ซี เจ็ดร้อย เก้าร้อย
เขาก็เลยเรียก
อ๋อ
รุ่นนันทิดาหรือ ซี เจ็ดร้อย
ครับ
อ่า
หยอยหยอยอยากมีอย่างนี้ไหม
นี่ผมจำได้ดังรุ่นหยอยเนี่ยเหรอ
รุ่นใหญ่
เออฮอนด้าหย่อยอะไรอย่างเงี้ย
ซีฮอนด้าหยอย
ถ้าจะ
อยากได้
อยากได้
ขายดีนะฮะถ้าอย่างนั้น
นี่หย่อยก็เทียบเทียบมาริโอนะ
ผมมาริโอยินดีให้บริการครับผม โอ้แล้วนี่รุ่นอะไรเนี่ย ผมว่าทรงมันเหมือน
อะไรล่ะครับ ดูสิ
ซี บี ป่ะใช่ไหม
C ใช่ครับผม นี่
อืม
นี่ไงปู่ของ
เลย
ซี บี
ซี บี ร้อย
ปู่ของ ซี บี เลยนะนี่
รุ่นนี้ถือว่าคลาสสิกมากมันเป็นรถที่มีถังน้ำมันชัดเจนมากนะครับ
สวย ครับนะอันนี้รถ
อืม
รถผู้ชายเลย
ผู้ชาย
ผู้ชายจ๋าเลย รถพวกนี้นะครับ
อืม
อ่ะ ตัวนี้เต้าตัวเล็กเลยครับ ชาลี
ดังมากเหมือนกัน
เฮ้ยชาลี นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยขี่จ่ายตลาดดีมาก
อืม
เพราะมันเป็นรถสี่จังหวะ
อืม
ห้าสิบซีซี
ครับ
ไม่กินน้ำมันนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เสียงนุ่มเบานะครับ
อ่า
คือใช้งานไปไปตลาด
คุณอ่า ไถ
ครับ
จ่ายจับใจอืม
ออกจ่ายตลาดใช่ครับ
นี่ก็หายากนะ
แถวบ้านผมก็มีเยอะเมื่อก่อน
หายากหายากหายาก เมื่อก่อนมีวิ่งเยอะ
รถ
เดี๋ยวนี้
ใช่
ครับ
ไม่ค่อยมีแล้วครับนะครับ
เดี๋ยวนี้มีก็แปลกนะครับโก
โอ้แต่พูดถึงมันก็ดูแลรักษาง่ายอยู่นะ
ขึ้นหิ้งแล้ว อ่าใช่ใช่
ครับแล้วรถรถพวกนี้เราคือเราเก็บสะสมมาเรื่อยๆหรือมีคน
นะครับ เก็บสะสมเรื่อยๆครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีคนเห็นว่าเราเอ่อยังไม่มีหรือว่าต้องการรถเนี่ยเขาก็จะมานำเสนอ
ไปขายไปซื้อ
อ๋อผมรู้แล้ว
ขายให้เรา
คือเขารู้แหละว่าเราเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมถ้า
ใช่ใช่
ครับ
เขามีรุ่นที่เรายังไม่มีเขาก็มานำเสนอขาย
แล้วเขาก็ลองมาเสนอขายแต่ราคาก็จะเอาเรื่องอยู่
อ่
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
า
เรื่องราคาเราไม่ว่ากัน เราว่าที่ความรู้
ไม่ว่าครับขอขอให้มี ขอให้มี
อืม
ครับ
ครับผม
โหโกครับ
อืม
นี่ป้ายโปสเตอร์เลยเยอะแยะเลยเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยนั่นไง
โอ้โหเกือบทุกรุ่นเลย
ทำไมนุกนุกสุธิดาพรีเซนเตอร์เห็นไหมพี่เบิร์ดเรายังเป็นเลยเต๋าสมชายก็มี
อ่า นุสุธิดา นี่ อันนี้พี่เต๋าสมชายพี่หนุ่มศรราม
ใช่ครับผมนั่นเป็นไง
ครับโอ้โหมีนี่เยอะเลยนะ
โอ้อันนี้ยังเพิ่งไปตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่ามันยังมีอีกที่หนึ่งรวมโปสเตอร์เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะ
โอ้นี่ยังส่วนน้อยส่วนน้อยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเลยโอ้มีหลากหลาย
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห
มีดาราเยอะแยะไปหมดเลย
ขนาดนั้นเลยนะ
เดี๋ยวทำให้ดูนะครับตามตามพี่มาทางด้านนี้เลยครับนี่เลย
เดี๋ยวขอไปดูหน่อย ครับ
เยอะ
โอ้
โอ้
จริง
นี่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 เลยคลังโปสเตอร์เลย
โห เยอะขนาดนี้
เยอะครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเฮียเปียกผมอะเก็บสะสมไว้ เพราะว่ารถ Honda เวลาเอามาเนี่ยแต่ละรุ่น
ครับ
ก็จะมีโปสเตอร์พ่วงมาด้วย
สมัยก่อนใช่ไหม
นะครับ สมัยก่อนครับซึ่งของ
สมัยก่อนโก
อืม
เราเนี่ยจะเก็บไว้เก็บไว้
อืม
เพราะว่าอนาคตมันจะมีค่า แล้วมัน
อ่า
นี่ไง
ก็มีค่าจริงๆ
อ่า
ถึงวัน
นะครับ
นะครับ
ที่มีค่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
สมกับเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ มันมีรถเก่า
นะครับ
มันก็ต้องมีภาพเก่าเข้า
อืม
อ่านะครับ
มาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทางมุมนี้จะมีเยอะ
จริง
ยังไม่หมดอีกนะ
อย่าโอ้ยนี่แค่ส่วนน้อย
โอ้โห
มานี่นี่นี่เลยครับ
โอ้โหพี่วง
โอ้
ยังกระจอหนังเลยเลือกดู
ใช่ใช่
อ่า
เลย มุมไหนมีทั้งหมด อ้ำพัชราภา
อ๋ออ๋ออะไรนะ
พี่แดกบิ๊กแอด
อ่า
สายป่าน พี่เต๋ามีหมด
อ
อืม
นะครับ เพืราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นพรีเซนเตอร์
ม
ครับ
นักร้องเยอะแยะไปหมดเลยนะ
สมัยก่อนเขาบอกเลยนะว่าวงไหนดังไม่ดัง
อ่
อ่า
ต้องได้เป็นพรีเซนเตอร์
า
ใช
ใช
Honda
่
่ใช่ครับผม
นะครับ
เอ๊ะ
ฮะ
แล้วนี่พรีเซนเตอร์
ไหน
อะไรครับเนี่ย
ไม่อยากจะพูดอะไรกับรูปภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งเลย
ครับ
อืม
อ๋อ
นะครับ อันนี้อ่ะให้ถ่ายใคร
อันนี้ผมรู้ครู
ถ่ายครับ
ใครอะ
อ้วนครูอ้วนหน้าไม่เปลี่ยนเลย
โอ้โหหน้าไม่
อ๋อเออเหมือนเลย
ใช่ไหม
เปลี่ยนเลย
ใช่
ครับ
คนนี้ครับ
คนนี้ดิ
นึกไม่ออกใช่ไหมคุณนิดอรพันธ์
อ๋อ
ครูนิด
พานทองคนนี้คือบุคคลสำคัญเลยนะครับคน
อ่า
บุคคลสำคัญเลยนะ
นี้เนี่ย เป็นคุณพ่อของเฮียเปียกนะครับ ก็คือคุณบุญชัยพงศ์วิยพานุนะครับซึ่งก็เป็นประธานบริษัทในยุคนั้นนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ่า
ก็ได้ถ่ายรูปเพราะว่าสองคนนี้ได้มาที่รถของเราแล้วก็เลยถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ครับ ได้ก็ทักทายท่านหน่อยดีกว่าฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเห็นเต่ายังครับ เต่าสมัยอายุยี่สิบประมาณนั้น
อ่าครับ
นี่นี่นี่สมัยพี่เต๋าอ้อหน้า
นี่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 
โอ้หน้าใสเลย
เหมือนผมไหม
เหมือนนะผมว่าเหมือนนะ
เฮ้ยเหมือนเลยนี่เสื้อเสื้อหน้าเนื้อเหมือนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือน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 ได้ได้ได้
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่
โอ้
เฮ้ยพอพอพอหยอยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไป
โดนแน่ โดนป่ะ
ผมไม่กลัวหรอกลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่กลัว ไม่กลัวอีกเหรอ
ผมกลัวพี่เต๋าตามผมไป เอ พี มากกว่า
โกครับ
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้เราดูรถเยอะแยะเลยรุ่นใหม่ๆ
มีรถรุ่นเก่า
รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย อ่า
ใช่
โปสเตอร์
ใช่ใช่
ครับ
อืมอย่างที่พี่มองอันนี้อะไรเนี่ย
เนี่ย นี่เลย Dream Super Cub สี่ร้อย ถ้าสมมุติเนี่ยถ้ามีลูกค้าขับรุ่นนี้เข้ามาเนี่ยจะมีอะไรรองรับไหมฮะ
มีดีครับ
มีอีกด้วย
อะไรเราเราก็ยังพอมีอยู่นะ ติดต่อสอบถามได้รถหมวงวินเซนเตอร์ของเราเนี่ยก็
ครับ
อืม
ยังพอมีอะไรรถรุ่นเก่าๆหรือรถพวกนี้อยู่บ้างนะครับ
แต่ว่าถ้าวันหนึ่งผมขี่นี้เข้ามาแอดเข้ามาถาม
ครับ ครับ
โกโกโก
ยินดีครับได้เลยมีแน่นอน
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลังอะไรเราข้างล่าง
ครับ
ว่าเรามีอะไรบ้าง
นอกจากรถเยอะแล้วอะไรยังเยอะอีกต่างหาก
อ่าได้มาแล้วต้องมาให้ครบไปไปดูกันครับผม
ครับอ่ะ ครับผม
เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรคลังอะไรว่ามันจะใหญ่โตแค่ไหน
โอ้โห
ที่เห็นคร่าวๆนี่ก็ใหญ่แล้วนะพี่หมอง
เป็นไงครับ
โหดิ
อลังการงานสร้าง
ฮะนี่แบบใหญ่
เหมือนเอ
เป็นไง
บีซีย่อมๆนะ
มากอ่ะ อ่า
เออเพราะว่า
อ่า
ครับ
อะไรของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นของ
ครับ
Honda แล้วก็ยี่ห้ออื่น
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่
อ่า
นะครับ
า
อันนี้ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยป่ะครับโก
ทั้งใหม่ทั้งเก่าครับเราจะมีขายมีจำหน่ายอยู่
อ๋อ
ครับ
นะครับสนใจรุ่นไหนก็สอบถามได้นะครับเบอร์โทรเนี่ยฝากได้แล้วผมมีเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่าอ่า อ่า
นะฮะต้องต้องต้องจดต้อง
ท่องเลยนะ นี่
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ด้วย
จดเลยนะ
ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สี่
อ่านะครับ
ท่องไว้เลยเบอร์นี้นะครับโทรมาได้มีเจ้าหน้าที่คอยรับ
ติดต่อเข้ามาได้เลย
อ่
คอย
เฮ้ยโกแล้วอย่าง
า
รับสาย
เมื่อกี้ที่พี่หม่องเขาถามอะรถสี่ร้อยใช่ไหมดีม
สี่ร้อยใช่ไหมครับดรีม
ใช่ใช่ใช่
ยังมีอะไรอยู่ไหมครับ
พอมีครับพอมี
มีไหม
พอมีนะ
ยังพอมีอยู่นะ
มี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 เดี๋ยวผม
โชว์หน่อยได้ไหมโก
ได้ครับนี่เลย
อืม
โอ้โห
อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น
นี่ยังมีอยู่อีกนะเนี่ย อ่าฝาครอบเครื่อง
ฝาครอบจานไฟยังมีอยู่
ยังกริปอย่าง
อ่า
กริปกริป
กริป
ใช่ที่ที่ลูกค้าคนไหนแบบอยากได้แบบของแท้ๆ
อืม
ใช่
ไม่ได้ทำสี
อืม
เจ เอ็น ห้า นี่รหัสมา
นี่
ครับ
เลย
กริปเลยแล้วอย่างพวก เอ็น เอส อาร์ อะไรเงี้ยครับโกเพราะเห็นวัยรุ่นชอบเหมือนกันนะเอ็น
เอ็นเอสอาร์เนี่ย
เอส อาร์
เราก็ยังมีอย่างพวกจานฉายหรือโคมไฟหน้านะครับอันนี้คือตัวแรกเลย
จานฉาย
ตัวแรกก็ยังมี
นี่ เอ็นเอส อาร์รุ่นแรกเลยนะ
รุ่นแรกของ เอ็น เอส อาร์ เลย
นี่นี่ยังมีอยู่นะครับ
อ่า นี่ครับ
นี่เลย
อื้อหือ
วัยวัยรุ่นคนไหนที่แบบเก็บเดิมนะ
อ่าบางคนไม่รู้ว่า
เก็บเดิม
เอ็นเอส
อ่า
อาร์ เนี่ยรุ่นแรกหน้าตาหรือไฟเป็นไงนี่เลยครับไฟ
นี่ไฟเหลี่ยม
ครับ
เหลี่ยมครับ
อันนี้คือรุ่น
อืม
เอ็น เอสอาร์
เอ็น เอส อาร์ เหมือนกัน
อ่า
ไฟสองตาตัวสองของ
อืม
อืม
Honda เห็นไหมครับว่าเราก็มีไม่ได้โม้นะครับ
อืม สนใจรุ่นไหนติดต่อเข้า
ติดต่อ
ติดต่อมา
มาได้
ได้เลย
ได้เลย
ติดต่อเนี่ยอะไรเข้ามา
เบอร์ที่ให้ไปนะครับเมื่อสักครู่
ครับ
อืม
นี้นะครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เก่งมากที่แบบโหพาไปดูทั้งรถที่พิพิธภัณฑ์นี้ประวัติศาสตร์ตัวรถอะไรที่เพียบพร้อม
ได้ครับ
อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
ได้
สุดท้ายพี่เก่งก่อนจากกันผมอยากจะทราบแรงบันดาลใจของเฮียเปียกอะว่าทำไมเขาถึงคิดจะทำพิพิธภัณฑ์
ครับผม โอ้ผมพูดแล้วผมยังขนลุกอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หนาวนะ
ไม่ได้หนาวนะ
อ๋อ
แรงบันดาลใจตรงเนี้ยมันมันเกิดจากรูปภาพอยู่รูปหนึ่งนะครับ
รูปหนึ่ง
มันเป็นรูปของคุณพ่อของเขากับมิสเตอร์ honda หรือคุณซูจิโร่ honda นั่นเองนะครับ
อ่า
ได้จับมือกันแล้วก็ไปสืบมาว่าไปจับมือที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะว่ารถได้ถูกเชิญไปที่
อ๋อ
อ่า
ประเทศญี่ปุ่นก็คือเป็นคนไทยคนแรกๆหรือน้อยคนที่จะได้จับมือกับมิสเตอร์ honda นะครับ
ใช่ใช่
ครับ
ได้ได้เป็นรูปภาพประวัติศาสตร์เลยเอารูปภาพนี้มาแล้วก็เกิดเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเราน่าจะสะสมรถของ Honda นะครับเพราะเราก็มีรถอยู่แล้ว
อ่า
อืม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 
เรามีทรัพยากรของเราอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับก็เลยเอารถที่เรามีมีเนี่ยมาตั้งโชว์นะครับไม่จำหน่ายแล้วนะครับก็
อ่า
ไม่ขายแล้วอ่ะ
คือปลดไม่ขายแล้วนะครับก็มาไล่รุ่นกันไปนะครับไล่กัน
เรียกได้ว่ามี story มีที่มาที่ไป
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะได้ให้กับคนรุ่นหลังหรือนักศึกษาหรือผู้ที่เยี่ยมชมเนี่ยได้ได้เรียนรู้ครับ
อืม ใช่ได้ความรู้อ่ะงั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโกมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความ
ได้ ยินดีครับ
ครับ
รู้เรา
ยินดีครับผมครับ
นะครับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณค
สวัสดีครับ
ครับ
รับ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่อง Partime Channel ของเราโดยกด Subscribe ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย